ต่อไปนี้ฉันได้ลองคำราตนาศีล ราตนาธรรมเนาะค่ะเนาะ ฟังเอาเด้อค่ะเด้อมันจะมีบทกลอน
ยังไงกำลังใจถึงอะไรวะ
ที่ให้ เฮามีคติเตือนใจในจักหน่อย เนาะค่ะเนาะให้ฟังเอาแล้วก็จื้อไว้ไว้ถ้าสอนลูกสอนหลานเฮาเด้อ เชิญค่ะรับฟังค่ะ ผมมาจะโลกา ทิปติ สัมปติ กาดอันชาลีอัน ทิวาลังอายาจาทา สันติทาสันตา ปาลาชังคชาติกา เตเส ตุธัมมัง อนุกามปิมังปะชัง ท้าวสหัมบดีพม
ได้รับชม
เป็นบรมในพรมมา ทรงฤทธิ์ ที่ศักดา กล่าวเทวา ทั้งหมู่พรหม น้อมหัตถ์ นมัสการ ประดิษฐาน นาที่สมควรแล้ว จึงบังคม ชุลีมาศพระสัมมา ขอพร อันประเสริฐ มาลาเลิศมโหฬาร ปวงสัตว์ ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี นอบไหว ด้วยอัญชุลี ไขว่าจีช่วยให้ฉลาด ขอองค์พระจอมปราดขึ้นสู่ธรรมาสน์อันรู้จี โปรดปวงประชานี้ จะได้มี สติปัญญา นิมนต์เถิด ท่านเจ้าข้า ผู้มีปีชาอันล้ำเลิศ โปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้ สำเร็จผล แด่ปวงชน บันดาลมี สู่สุข เกษมจี สมดังเจตนาเถิด